สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยมาพบกับครูมิวในรายวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องอะไรไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มแรกนะคะ คุณครูมีคำถามนะลูก ครูอยากรู้ว่าประเทศอะไรเอ่ย มีความสัมพันธ์นะคะ กับประเทศไทยเนี่ยมาอย่างยาวนาน อยู่ฝั่งทะเลอันดามันเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีดินแดนเนี่ยติดอยู่กับประเทศไทยค่ะ อ้าว พอจะรู้กันไหมคะลูก อ่ะ ครูเฉลยเลยละกันนะคะ ประเทศนั้นนะคะก็คือสหภาพเมียนมาหรือว่าพม่าที่เรารู้จักกันนั่นเองค่ะ วัตถุประสงค์ในการเรียนในครั้งนี้นะลูก เรานะคะจะต้องอธิบายสภาพสังคม เศรษฐกิจ และการเมืองการปกครองของประเทศเพื่อนบ้านในปัจจุบันนะคะ ในเมื่อวันนี้เนี่ยเราเรียนประเทศพม่า นั้นแสดงว่าพวกเราทุกคนนะลูกจะต้องอธิบายนะคะ สภาพสังคม เศรษฐกิจ และก็การเมืองการปกครองนะคะ ของประเทศพม่าให้ได้นั่นเองนะคะลูก อ่ะ เรามาเข้าสู่นะคะ ขั้นตอนของการสอนของเราดีกว่านะลูกนะ อ่า เหมือนเดิมเนาะ ที่ตั้งของภูมิภาคนะคะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนาะ จำให้ได้นะคะ ว่าแต่ละประเทศนะลูก ตั้งอยู่บริเวณไหนนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ความคล้ายคลึงนะคะ ของประเทศเพื่อนบ้านเนาะ อย่างเช่นนะคะ เราเนี่ยจะมีรากฐานอารยธรรมเนี่ยเช่นเดียวกันนะลูกนะ ก็คือจากจีนนะคะ แล้วก็อินเดียเหมือนกันนั่นเองนะคะ และนอกจากนี้นะลูก ด้วยความที่เราตั้งอยู่ในภูมิภาคเดียวกันนะคะเนาะ ดังนั้นมันจะมีทรัพยากรนะคะ ที่มีความคล้ายคลึงกันนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งนะลูกที่ปลูกข้าวของโลกเช่นเดียวกันนะคะ มีป่าไม้ มียางพารานะลูก มีเครื่องเทศ แล้วก็มีแร่ธาตุต่างๆนะคะ ศาสนาหลักนะลูกในภูมิภาคนี้นะคะ ก็จะมีพระพุทธศาสนานะคะเนาะ ศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์นั่นเองนะคะ และนอกเหนือจากนี้เนาะ เราก็ยังมีความสัมพันธ์อันดีนะคะ โดยการที่เราเนี่ยจัดตั้งในลูกสมาคมอาเซียนขึ้นมานั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูเนาะว่าประเทศไหนบ้างนะคะ ที่มีพรมแดนหรือว่ามีดินแดนนะลูกนะ ตั้งอยู่นะคะ ติดกับประเทศไทยของเรานะคะลูก ประเทศแรกก็คือเมียนมาเนาะ เราจะเห็นเห็นไหมคะว่าติดอยู่กับประเทศเราเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยเห็นไหมลูกนะ ต่อมาก็จะเป็นประเทศลาวนะคะ กัมพูชา และสุดท้ายนะคะก็คือมาเลเซียนั่นเองนะคะลูก อ่ะทีนี้นะคะ ก่อนที่เราจะมาเข้าสู่เนื้อหาเนาะ เดี๋ยวคุณครูให้ดูวิดีโอสรุปนะคะ เนาะ เกี่ยวกับประเทศเมียนมาแล้วกันนะคะ ตั้งใจดูนะลูก
ประเทศเมียนมา หรือชื่อเดิมว่าพม่า มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศอินเดีย บังกลาเทศ จีน ลาว ไทย อ่าวเบงกอล และทะเลอันดามัน เป็นประเทศที่มีแหล่งวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนามากมาย เช่นวัด เจดีย์ และพระพุทธรูป กระจายอยู่ทั่วประเทศ และเป็นประเทศหนึ่งที่มีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่าทางเศรษฐกิจมากมาย เมียนมามีพื้นที่ หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ตารางกิโลเมตร ใหญ่เป็นอันดับสองรองจากประเทศอินโดนีเซีย เมืองหลวงคือเนปิดอว์ เดิมเมืองหลวงคือเมืองย่างกุ้ง จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ประเทศเมียนมาได้ย้ายเมืองหลวงมาที่เนปิดอว์ ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางประเทศ และได้ย้ายสถานที่ราชการมาไว้ที่เมืองนี้ เมียนมามีประชากรประมาณ ห้าสิบแปด ล้านคน ประกอบด้วยเชื้อชาติต่างๆมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า เชื้อชาติ ซึ่งส่วนใหญ่ร้อยละหกสิบแปด เป็นเชื้อชาติเมียนมา ที่เหลือเป็นเชื้อชาติอื่นๆ เช่น ฉาน กะเรน คะชิน จีน มอญ และอินเดียน ชาวเมียนมาร้อยละเก้าสิบสอง นับถือศาสนาพุทธ รองลงมาคือศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลาม ภาษาราชการคือภาษาเมียนมา และมีการใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง ระบอบการปกครองเป็นแบบรัฐสภา มีประธานาธิบดีเป็นประมุขและเป็นผู้นำรัฐบาล ธงชาติเมียนมามีความหมายดังนี้ แถบสีเหลืองหมายถึงความสามัคคี แถบสีเขียวหมายถึงสันติภาพ ความสงบ และความอุดมสมบูรณ์ แถบสีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความเข้มแข็ง รูปดาวห้าแฉกสีขาวหมายถึงสหภาพอันมั่นคงเป็นเอกภาพ วันชาติตรงกับวันที่สี่มกราคม หลังวันขึ้นปีใหม่เพียงสามวัน ดอกไม้ประจำชาติคือดอกพดุก หรือดอกประดู่ เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแรงและความทนทาน เป็นดอกไม้ที่ขาดไม่ได้ในงานประเพณีและพิธีทางศาสนา สกุลเงินคือจัต ซึ่งหนึ่งบาทไทยจะเท่ากับประมาณ สามสิบหก จัต สินค้าส่งออกที่สำคัญคือแก๊สธรรมชาติ ไม้ ข้าว เมล็ดพืช อัญมณี สิ่งทอ สินค้านำเข้าที่สำคัญได้แก่ เครื่องจักรกล ใยสังเคราะห์ ชิ้นส่วนอุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ สถานที่สำคัญในเมียนมามีทั้งในย่างกุ้งและเนปิดอว์ ย่างกุ้งมีเจดีย์ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวเมียนมามานาน นั่นคือเจดีย์ชเวดากอง เป็นมหาเจดีย์ที่บรรจุพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวพุทธในเมียนมา เนปิดอว์มีสถานที่จำลองห้ามหาสถาน
จริงๆครับองค์นี้ชเวดากองจำลองผมคุยกันข้างล่างว่าองค์นี้สร้างความสูงไม่เท่ากับองค์จริง
เขาทำเสมอไม่ได้เพราะว่าองค์จริงมันศักดิ์สิทธิ์นะคะแต่อันนี้นะคะเขาทำเป็นแบบว่าไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของเมืองเนปิดอว์นะคะ
อืม
ให้ประชาชนมาเคารพบูชา
นี้นะคะ ใช่ให้เขาอย่างที่ว่าเออใครที่ไม่สามารถที่จะไปไหว้เจดีย์ชเวดากองที่ย่างกุ้งได้นะคะก็มาไหว้ที่นี่แทนนี้นะคะ
ครับ อืม จำลองทุกอย่างเหมือนจริงไหมฮะอย่างเช่นบริเวณรอบๆหรือว่าจะองค์องค์จริงปิดทองทองจริงด้วยองค์นี้เป็นไงฮะ
อ่าเออใช่แต่ว่าองค์นี้ไม่ได้ปิดทองทั้งหมดนะคะองค์นี้นะคะดูจากข้างล่างนะคะจะแตกต่างก็คือเป็นสีนะคะข้างบนยอดเองที่ประกายอยู่นะคะเป็นทองแล้วก็ถ้าเป็นองค์จริงข้างบนก็จะมีเพชรนะคะน้ำหนักเจ็ดสิบกะรัตนะคะแต่ว่าอันนี้ไม่มีอ่าอันนี้ไม่มีนะคะแต่ว่าลักษณะการสร้างก็เหมือนกันนะคะทรงระฆังคว่ำนะคะแล้วก็ฐานก็แปดเหลี่ยมนะคะ
ครับ อ่า ครับ ครับ อืม อืม ครับ เอ๊ะผมเห็นคนเขาเดินเข้าออกได้ด้วยฮะ
อ่าใช่ค่ะที่นี่ก็จะแตกต่างกับที่ย่างกุ้งอย่างนึงก็คือสามารถที่จะเข้าไปข้างในแล้วก็เวียนเทียนข้างในได้แต่ไม่ร้อนนะคะ
ครับ อ๋อเหรอ
อ๋อ
ครับ
เพราะว่าที่ย่างกุ้งมันจะเอ่อมีสิ่งของพระพุทธเจ้าจะมีพระเกศาเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเข้าไปได้แต่ที่นี่ไม่ไม่ได้มีอย่างนั้นมีแต่พระพุทธรูปอยู่ข้างในถ้าเราสามารถที่เข้าไปข้างในได้
อืม ครับ
อยากเข้าไปดูอะ
โอเคไปเลยนะคะ
ไปครับ ครับ
<laughs>
ภายในเจดีย์แห่งนี้ตกแต่งอย่างสวยงามครับด้วยลวดลายประดับประดาสีทอง รวมถึงใช้หินอ่อนตกแต่งในอีกหลายๆจุด และเรายังสังเกตเห็นชาวพม่าเดินทางเข้ามาสักการะกันอย่างไม่ขาดสายครับ นอกจากองค์ชเวดากองจำลองแล้ว ที่เมืองเนปิดอว์ยังได้จำลองพระมหามายมุนี เจดีย์ชเวมอดอ เจดีย์ชเวซีกอง และพระธาตุอินแขวน ห้ามหาบูชาสถานที่ชาวพม่าเคารพนับถือครับ
อ่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวสรุปเนาะที่อ่าของประเทศเมียนมานะคะหรือของประเทศพม่านะลูกที่เรานะคะจำเป็นที่จะต้องรู้เนาะทีนี้เรามาดูนะคะในส่วนอื่นๆกันบ้างนะลูกนะอ่ะทีนี้นะคะเราจะมาดูความรู้พื้นฐานเนาะเกี่ยวกับประเทศนะคะเมียนมาหรือว่าพม่าของเรานะลูกเมืองหลวงนะคะเรารู้กันอยู่แล้วนะคะก็คือเนปิดอว์นะคะเดิมทีเนี่ยคือย่างกุ้งเนาะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเนปิดอว์นั่นเองนะคะทีนี้เราจะมาดูประวัติความเป็นมาเนาะของประเทศพม่ากันนะคะลูกนะเดิมทีนะคะตั้งอยู่เนี่ยในแถบอาณาจักรโบราณนะคะก็คืออาณาจักรพยูนนะคะเนาะหรือว่าอาณาจักรศรีเกตนะคะมีการนับถือพระพุทธศาสนานะคะเนาะทางตอนเหนือนะคะเนาะโดยที่เป็นที่ตั้งของอาณาจักรพุกามมาก่อนนะคะแล้วก็ทางตอนใต้เนี่ยจะเป็นที่ตั้งนะลูกของอาณาจักรมอญนั่นเองนะคะเนาะในพม่าเนาะทีนี้ต่อมานะคะพออาณาจักรพุกามนะลูกมีกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นะคะเนาะ ทีนี้นะคะพระองค์เนี่ยก็คือเหมือนทรงขยายอำนาจนะลูกแผ่ขยายนะคะแล้วก็ทนุบำรุงเนี่ยพระพุทธศาสนานะลูกจึงทำให้ประเทศพม่านะคะมีการนับถือพระพุทธศาสนานะคะอย่างแพร่หลายในสมัยนี้นั่นเองนะลูกนะ ต่อมานะคะในช่วงของการล่าดินแดนหรือว่าการล่าอาณานิคมนะคะของชาวตะวันตกเนาะพม่าเองนะคะก็ตกเป็นหนึ่งในประเทศนะลูกนะที่ชาวตะวันตกให้ความสนใจนะคะและประเทศที่เข้ามาล่าอาณานิคมนะลูกในประเทศพม่านะคะก็คือประเทศอังกฤษนั่นเองนะคะเนาะทีนี้นะคะต่อมานะลูกพม่าได้ทำสงครามกับอังกฤษนะคะเสร็จจากนั้นนะลูกนะก็เลยตกนะคะไปเป็นอาณานิคมของอังกฤษในที่สุดนะคะในปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้าค่ะลูก และสุดท้ายนะคะพม่าเนาะกว่าจะได้รับเอกราชนะคะอย่างสมบูรณ์เนี่ยก็คือปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดนะคะหลังจากที่ได้รับเอกราชแล้วนะคะพม่าเนี่ยก็มีปัญหาด้านการเมืองการปกครองมาตลอดเนาะจนถึงปัจจุบันนะคะแต่ประเทศพม่าเองนะลูกเขาก็พยายามนะคะเนาะที่จะพัฒนาหรือว่า หาขบวนการนะคะในการที่จะพัฒนาประเทศเนี่ยในทุกๆด้านนั่นเองนะคะลูก อ่ะทีนี้นะคะเราจะมาดูระบบการเมืองการปกครองของประเทศพม่ากันนะคะลูกประเทศพม่านะคะปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์นะอ่ะโดยมีประธานาธิบดีนะคะทรงเป็นประมุขแล้วก็เป็นผู้นำนะคะฝ่ายบริหารหรือว่าเป็นหัวหน้ารัฐบาล เดิมทีนะลูกก่อนที่อังกฤษนะคะจะเข้ามายึดครองพม่าเนาะพม่านะคะก็เคยปกครองในรูปแบบเดียวกันกับเราเนาะก็คือเคยมีพระมหากษัตริย์นะลูกนะแต่หลังจากนั้นเนาะพอถูกยึดครองอำนาจอะไรถูกไหมคะจึงทำให้ระบบกษัตริย์นะคะของประเทศพม่าเนี่ยล่มสลายไปเนาะจึงกลายเป็นระบบนะคะที่มีประธานาธิบดีแทนนั่นเองนะลูก อ่ะต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนต่างๆนะลูกนะเศรษฐกิจนะคะเนาะทีนี้นะคะกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะลูกส่วนใหญ่นะคะของประเทศพม่านะลูกจะถูกผูกขาดนะคะโดยรัฐบาลนะคะหรือรัฐบาลเนี่ยเป็นคนสัมปทานนะคะในการทำธุรกิจนั้นๆหรือว่าธุรกิจบางอย่างนะคะกับภาคเอกชนนั่นเองค่ะลูกเนาะหลังจากนี้นะคะพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจนะคะจะขึ้นอยู่กับเกษตรกรรมเนาะอ่ะอาจจะเช่นเดียวกันกับบ้านเรานะคะเนาะอาจจะแบบมีพืชหลักนะคะในการปลูกเนี่ยอย่างเช่นข้าวเจ้านะคะอ้อยหรือว่าพืชเมืองร้อนต่างๆนะคะเนาะที่นิยมปลูกกันนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะภาคกลางนะคะเนาะก็จะมีน้ำมันปิโตรเลียมค่ะเนาะอันนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นทรัพยากรนะคะที่คนเนี่ยต้องการถูกไหมลูกนะหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะจะมีแบบว่าทำเหมืองแร่นะคะในการขุดแร่ต่างๆนะลูกนะมีหินมีสังกะสีนะคะแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงใต้นะลูกนะจะมีการทำเหมืองดีบุกนะคะเนาะแล้วก็มีการทำป่าไม้นะคะมีการทำป่าไม้เป็นแบบไม้สักเลยนะลูกไม้สักเนี่ยพอปลูกนะคะพอเอามาขายเนี่ยได้ราคาดีมากๆเลยลูกเพราะว่าคนเนี่ยให้ความนิยมแล้วก็ให้ความสนใจนะคะในไม้สักนั่นเองนะลูกนะ ทีนี้นะคะทางฝั่งเนาะ ทะเลนะคะ หรือว่าทางฝั่งภาคตะวันตกนะคะ และภาคใต้เนี่ยเนาะจะติดอยู่กับทะเลอันดามันนะคะลูกก็จะมีการทำการประมงนั่นเองนะคะ ต่อมานะลูกเราจะมาดูที่สภาพนะคะ สังคมและวัฒนธรรมกันนะคะลูกของประเทศเมียนมาว่ามีอะไรบ้างนะคะเนาะประเทศเมียนมานะลูกจะมีความหลากหลายนะคะ ทางประชากรนะคะ อย่างที่ในวิดีโอเขาบอกไปเนาะ มันจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ ส่วนใหญ่เนาะจริงๆแล้วส่วนใหญ่ก็คือประชากรนะคะ ในประเทศเนี่ยจะเป็นชาวเมียนมาหรือว่าชาวพม่านะคะเนาะแล้วก็มีเหมือนกับว่าเป็นกลุ่มชนเผ่านะคะต่างๆนั่นเองนะลูกนะจำนวนมากที่อาศัยอยู่นะคะ บริเวณแถบชายแดนนะคะ อาจจะติดกับบังกลาเทศก็ได้นะคะ พม่าเนี่ยจะติดกับบังกลาเทศก่อนนะลูกนะ แล้วก็จะถัดไปเป็นอินเดียนั่นเองนะคะ เนาะทีนี้นะคะอ่าจะมีอะไรบ้างนะคะ อาจจะเป็นจีน อินเดีย ลาว และก็ไทยนะคะเนาะ ภาษานะลูกนะ ทีนี้เราจะมาดูนะคะ อ่าศาสนาประจำชาตินะคะ ศาสนาเนาะของพม่านะคะ เขาจะนับถือพระพุทธศาสนานะลูก แล้วเขาจะให้ความสำคัญกับพระพุทธศาสนามากๆเลยนะคะเนาะ นิกายก็เป็นนิกายเถรวาทนะลูก เช่นเดียวกันกับประเทศเรานะคะเนาะ ภาษาที่ใช้นะคะลูกก็คือภาษาเมียนมานะคะ แล้วก็ภาษาที่สองนะคะ อาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเนาะพม่านะคะ เคยตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษมาก่อนนะคะ ดังนั้นเนี่ยพม่าเนาะก็จะได้ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาที่สองนั่นเองนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะลูกนะ เอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมนะคะ มีอะไรกันบ้างนะลูกนะ หนึ่งก็คือนะคะศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างสูงสุดนะลูก เราเห็นว่าบ้านเรานะคะ อาจจะศรัทธาแล้วอะแต่ถ้าเราไปดูที่ประเทศพม่านะลูก พม่านะคะ ให้ความเคารพนับถือในพระพุทธศาสนาเนี่ยอย่างมากๆเลยนะคะลูกนะ ทีนี้นะคะอ่าพุทธศาสนิกชนนะลูกของชาวพม่านะคะ นิยมที่จะไปทำบุญปฏิบัติธรรมนะคะ ที่วัดเป็นประจำนะลูก ทั้งในวันธรรมดาและวันสำคัญทางศาสนานะคะ เนาะที่สำคัญนะคะ พระพุทธศาสนาเนาะก็จะมีสถานที่สำคัญสำคัญเนาะอย่างเช่น เมื่อกี้นะคะที่เราดูไปเนาะก็คือมหาเจดีย์นะคะชเวดากอง ถือได้ว่าเป็นสิ่งนะลูกคู่บ้านคู่เมืองนะคะ ของชาวเมียนมา ถ้าใครไปเที่ยวประเทศอ่าถ้าเกิดใครนะลูกไปเที่ยวประเทศพม่านะคะ แต่ถ้าไม่ได้ไปไหว้นะลูกเจดีย์ชวะชเวดากองนะคะ ถือว่าไปไม่ถึงประเทศพม่านะลูก หรือแม้แต่นี่เนาะเขาอาจจะทำนะคะจำลองของเจดีย์ขึ้นมานะลูกนะ เพื่อที่จะให้คนเนี่ยไปสักการะบูชากันเลยนะคะ อ่าสรุปความรู้นะเกี่ยวกับประเทศพม่านะคะเนาะเราก็จะเห็นได้ว่านะคะประเทศพม่านะคะก็จะมีสภาพ ทางด้านการเมืองการปกครองนะคะที่ใช้ในระบอบประชาธิปไตยนะลูก โดยมีนะคะประธานาธิบดีนะคะทรงเป็นผู้นำสูงสุดเนาะสภาพเศรษฐกิจนะคะเนาะหรือว่าสังคมเองเนี่ยนะคะเศรษฐกิจนะคะในประเทศพม่านะคะส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพนะลูกด้วยเกษตรกรรมนะคะเนาะส่วนสภาพสังคมนะคะก็เป็นแหล่งรวบรวมกันของหลากหลายชนชาตินะคะแต่ว่าชาติหลักนะคะเนาะของประเทศเนี่ยก็คือนะคะ ชาวเมียนมานั่นเองนะลูกนะ แล้วก็สุดท้ายนะคะภาษานะคะแล้วก็ ศาสนานะคะภาษาที่ใช้เนี่ยก็คือภาษาเมียนมานะคะศาสนาที่นับถือกันนะคะเป็นศาสนาประจำชาตินะลูกก็คือศาสนาพุทธนั่นเองนะคะ